วันนี้เราจะกินแปะซะปลาคอใหญ่แซ่บอีหลี
มาก็ไม่ยากนะคะ ใช้เส้นกรุงเทพนครนายกค่ะ มาทางเดียวกับเขื่อนขุนด่านปราการชลเลย แต่เราไม่ต้องไปถึงเขื่อนขุนด่านนะคะ เพราะนั่นถ้าไปถึงจะแปลว่าเลยแล้วค่ะ <laughs> เราก็จะขับผ่านตลาดโรงเกลือนะคะ แล้วก็ผ่านตลาดเท่งเถิดเทิงมาสักประมาณ สามกิโลเมตรเลยค่ะเพื่อนๆ พอมาถึงสี่แยกไฟแดงให้เราสังเกตว่าจะมีตลาดนัดทางด้านขวามือเรา มีเซเว่น โลตัสเล็ก และเราก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยค่ะ ก็ขับเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะ ให้เราสังเกตป้ายปรีชารีสอร์ทที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเรา แล้วก็ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็จะขับเข้ามาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะถึงปรีชาแคมปิ้งริมน้ำแล้วค่ะ โอ้โห ตรงนี้เนี่ยเลี้ยวขวาหักศอกนะคะ แล้วก็ให้เราขับเนี่ยไปตามทางเลยค่ะ เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ ทางก็เป็นทางปูนนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้า search Google Map ปักหมุดมาได้เลยนะคะ แต่เจ๊หวึ่งเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นสภาพถนนค่ะ จะได้มากันง่ายๆ เห็นป้ายลานกลางเต็นท์แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะถึงแล้ว โอ้โห บริเวณลานจอดรถนะคะ แล้วก็บริเวณลานกางเต็นท์ที่เนี่ยกว้างขวางมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊หวึ่งก็อยู่ที่ปรีชาแคมปิ้งค่ะ โอ้โห ที่นี่นะคะ เปิดใหม่ค่ะ แต่บรรยากาศเพื่อนๆดูสิคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ โอ้โห มีทั้งภูเขาแล้วก็แม่น้ำนะคะ แล้วก็ที่กางเต็นท์ที่นี่นะคะ มีติดริมน้ำ โอ้โห เรียกว่าสวรรค์ของชาวเต็นท์เลยจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูด้วยตาเหมือนกับเจ๊หวึ่งนี่นะคะ เพื่อนๆก็จะรู้สึกได้นะคะ แต่ส่วนรายละเอียดข้างในจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งเนี่ยจะไปหามาให้เพื่อนๆนะคะ เรียกว่าดูช่องอีเจ๊หวึ่งมานะคะ จะให้ละเอียดสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามกันต่อไปเลยค่ะ ตามเจ๊หวึ่งมาเลยค่ะ โอ้ บรรยากาศตอนเช้านี่ฟินเวอร์เลยค่ะ ค่ะพอมาถึงนะคะ เราก็จะเจอจุดคัดกรองตรงนี้เลยนะ โอ้โห ลงชื่อลงเบอร์โทรกันไว้เรียบร้อยโควิด สิบเก้า เดี๋ยวคงไม่มาถึงนี่นะคะ ทุกอย่างนะคะเขาเตรียมความพร้อมเอาไว้ค่ะ แล้วก็สวัสดิการเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสวัสดิการที่มี โอ้โห เรียกว่า กาแฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยอะไรเนี่ยมีพร้อมเลยค่ะ
ใช่
ขายทุกอย่างใช่ไหมคะเฮีย
ก็เกือบทุกอย่างครับ
ค่ะ <laughs> ยกเว้นพ่อค้าใช่ไหม <laughs> พ่อค้านี่ไม่ขายนะคะ
ถ้าของ ของกินของดื่มอะไรก็มี
อ๋อค่ะ มีครบเลยเนาะ แล้วก็เต็นท์เนี่ย
ใช่
เต็นท์ให้เช่าเนี่ยค่ะ
ครับ
คือมีอะไรบ้างคะ เต็นท์ให้เช่า
เต็นท์ให้เช่าก็จะเป็นเต็นท์ไซส์เอ่อสำหรับสามคน
อ
สามคนื
ม
สี่คน แต่นอนก็คือในเต็นท์เนี่ยก็จะมีเครื่องนอนสำหรับสองท่านก็คือแผ่นปูรองเต็นท์แล้วก็เต็นท์แล้วก็ฟองน้ำรองในเต็นท์แล้วก็หมอนสองผ้าห่มสอง
อืมค่ะ ครบ ค่ะ
ราคาสามร้อยบาท
สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้เตรียมเต็นท์มานะคะ ก็จัดตรงนี้ได้เรียกว่าครบวงจ่รเลยทีเดียวนะ
ใช ครับ
ดึกแค่ไหนคะเนี่ย ตรงเนี้ย เปิด
อ่าประมาณสี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่มค่ะ
ทุ่มพร้อม
อยู่กันยาวๆเลย
พร้อมไฟส่วนกลางก็จะดับประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
อื ม ค่ะ
แต่ไฟส่องสว่างในส่วนของรอบพื้นที่กับห้องน้ำก็จะเปิดทั้งคืน
ค่ะ
ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องแสงสว่าง
ค่ะ ค่ะ ปลอดภัยเนาะ
ใช่
ค่ะ ดูแบบโอ้ดีมากเลยค่ะที่นี่ เนี่ย ขนมเนี่ยแพงไหมคะพี่
ราคาทั่วไปฮะก็อย่างซองยี่สิบก็คือซองขายยี่สิบ
อ๋อ อ๋อ ค่ะไม่มีชาร์จ <laughs> นะคะ
เอาง่ายๆว่า ราคาตามราคาตามตามร้านค้าตามเซเว่นทั่วไปได้เลยครับ
อ่าค่ะไม่คิดค่าขนส่งอะไรมาเพิ่มเนาะ
ไม่มีครับไม่
นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นพัดลมนะคะ ที่เขาให้เราเช่านะคะ ห้าสิบบาทค่ะ มัดจำเท่าไหร่คะพี่ราม
อ่ามัดจำสองร้อยครับ
มัดจำสองร้อยค่ะถ้าคืนก็ไม่เสียเนาะ
ครับ ใช่ครับก็คืนเงินมัดจำให้ตอนที่นำของมาคืนสภาพปกติครับผม
<laughs> ค่ะ นี่แล้วปลั๊กไฟค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เตรียมมานะนี่ จัดหนักจัดเต็มค่ะ เท่าไหร่คะพี่ราม
ก็ห้าสิบเหมือนกัน
ก็ห้าสิบเหมือนกันค่ะ มัดจำ
เท่ากันฮะ
เท่ากันค่ะสองร้อยนะคะ ก็เอามาคืนก็ไม่เสียค่ะ ก็ห้าสิบเท่านั้นเอง
Okay.
ค่ากางเต็นท์ที่นี่นะคะ เพื่อนๆก็คนละร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ไม่มีค่าอะไรเพิ่มเลยนะคะ อย่างเช่นค่าห้องน้ำหรือว่าค่าที่จอดรถอะไรค่าไฟอะไรเงี้ยนะคะ ฟรีทุกอย่างค่ะร้อยห้าสิบบาทนี่แบบ ทุกอย่างครบวงจร และ location ที่นี่นะคะ บรรยากาศโดยรวมเนี่ยเจ๊หวึ่งถือว่าเยี่ยมเลยค่ะ ในราคาที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เรียกว่าพื้นหญ้าเนี่ยนะคะ ทุกตารางเมตรนี่ปรับสภาพโดยหญ้าหมดนะคะ แล้วก็เรียบนอนกันแบบนิ่มๆนุ่มๆเลยนะคะ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็นช่วงๆนะคะ เพื่อนๆให้ร่มเงาเราแบบทั้งวันก็ได้ หรือจะมีพื้นที่ที่ติดริมน้ำนะคะ ที่ที่ตรงนี้นี่ถือว่า location ดีสุดๆค่ะ แต่ต้องตื่นเช้ากันนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะแบบแสงแดดก็จะมาไว เพื่อนๆก็ลองเลือกเอานะคะ ถ้ามาที่นี่ก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหนค่ะ แต่สัดส่วนที่นี่นี่ชัดเจนมากค่ะ แม้กระทั่งห้องน้ำนะคะ เขาก็แยกชายแยกหญิงเอาไว้ค่ะ ไม่ให้มารวมกันเลยนะคะ โอ้โห เครื่องทำน้ำอุ่นก็มี แถมที่ทิ้งขยะนี่ก็เป็นสัดเป็นส่วนค่ะ ไหนจะเป็นที่ซักล้างหรืออะไรทุกอย่างระบบเขานี่ เจ้าของนี่ตั้งใจทำผุดๆเลย ที่นี่นะคะเพื่อนๆที่กางเต็นท์กับที่จอดรถนี่จะอยู่คนละที่กันนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเขาจะมีบริการรถไว้ให้เรานะคะขนของลงรถแล้วก็ลากกันไปแบบเบาๆเลยค่ะ สบายๆนะคะเนี่ยชิลๆลากกันเข้ามาเลยค่ะ จะกางตรงไหนก็ไปหาที่ที่เหมาะๆกันก่อนนะคะ อุ้ยลมเย็นสบายทั้งวันเลยค่ะที่นี่ หนีฝุ่นหนีโควิดมาเข้าป่ากันบ้างก็ดีนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาถึงที่นี่นะคะ ก็จะเจอลานกว้างๆอย่างนี้นะคะสำหรับกางเต็นท์นะคะ ก็จุเต็นท์ได้ประมาณสักห้าสิบหลังนะที่เจ๊หวึ่งดูๆนะคะ แล้วก็ปรับสภาพดินโดยที่ปูหญ้านุ่มๆเนี่ยทุกตารางเมตรไว้ให้เพื่อนๆเลย แต่เจ๊หวึ่งมีอะไรจะบอกเพื่อนๆอีกอย่างนึงนะคะ ที่นี่เนี่ยกำลังฮอตค่ะ เจ๊หวึ่งบอกเลยว่าถ้ามาวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ เพื่อนๆสามารถ walk in เข้ามาได้นะคะ แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์นะคะ เพื่อนๆต้องโทรจองค่ะ เพราะว่ามันแน่นจริงๆ มันล้นจริงๆนะคะ วันศุกร์วันเสาร์เนี่ย เพราะว่าที่มันดีค่ะ แล้วก็ทุกอย่างทุกคนก็อยากจะมากางเต็นท์กันที่นี่นะคะ ธรรมดาค่ะ จันทร์ถึงพฤหัสนะคะ walk in เข้ามาได้เลย รวมทั้งวันอาทิตย์ด้วยนะคะ แต่ถ้าศุกร์เสาร์ต้องโทรจองก่อน และถ้าน้องหมานะคะ อยากมาค่ะ จันทร์ถึงพฤหัสก็สามารถมาได้ แต่ต้องดูแลนะคะ ต้องติดต่อเจ้าของก่อนนะคะ สำหรับปลั๊กไฟนะคะเพื่อนๆก็จะมีให้บริการเป็นจุดๆเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะโอ้โหแบบหลายรูมากเลยนะคะแล้วก็จะมีระยะห่างก็ประมาณสิบเมตรอะค่ะเตรียมสายยาวๆนิดนึงมาหน่อยนะคะ ค่ะก็สะดวกสบายค่ะ สัญญาณมือถือที่นี่นะคะเพื่อนๆก็มีทุกค่ายเลยค่ะใช้กันแบบสบายๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวแบบว่าคลื่นไม่มีหรืออะไรค่ะมีคลื่นค่ะแล้วก็ถ้าประกอบอาหารเนี่ยประกอบได้นะคะทำอย่างอื่นได้แต่ยกเว้นกระทะไฟฟ้าค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพาลงไปดูจะมีท่าน้ำยื่นออกไปนะคะและเดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพูดเรื่องน้ำให้ฟังเลยค่ะมาตามเจ๊หวึ่งมาเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะมันก็จะเป็นบริเวณที่กางเต็นท์ติดริมน้ำค่ะเป็นที่ที่เจ๊หวึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าเป็นที่ที่ฮอตมากๆเลยนะคะใครจะโทรจองหรือไม่จองนะคะ ก็ต้องมาเลือกก่อนค่ะมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะไม่มีการที่ว่าโทรจองตรงนี้ได้นะคะค่ะเพื่อนๆที่สวยมากแล้วเดี๋ยวเราไปลงท่าน้ำกันดีกว่า น้ำนะคะที่นี่ก็จะมีเล่นกันทั้งปีเลยค่ะเขาเป็นน้ำมาจากเขื่อนขุนด่านนะคะเพื่อนๆแล้วก็วันธรรมดานะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยน้ำก็จะมีปริมาณแต่ว่าไม่เชี่ยวมากนะคะแต่ถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยน้ำเขื่อนก็จะปล่อยมาปริมาณก็จะเยอะและเชี่ยวค่ะถ้าเพื่อนๆจะเล่นน้ำหรือยังไงก็สอบถามกับเจ้าของก่อนนะคะว่าเล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะคะเพราะช่วงนี้น้ำค่อนข้างจะแรงนะคะแต่มีชูชีพนะคะนี่ค่ะชูชีพที่เจ๊หวึ่งเห็นเนี่ยเขาก็บริการไว้ให้เพื่อนๆอยู่นะแบบฟรีๆกันเลยค่ะ นี่ใส่กันแบบให้ลอยๆกันไปเลยนะคะมีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่นะคะเนี่ย ถ้าจะลงเล่นน้ำก็อย่าลืมชูชีพนะคะเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยนะคะ ค่ะนี่โอ้โหน้ำก็ใสเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยเล่นได้นะคะก็มีบันไดลงให้เราด้วยนะโอ้โหเจ้าของนี่ทำแบบคิดทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย เนี่ยลงมานั่งเล่นกระจมกระเจม <laughs> ตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ยโอ้ยเนี่ยนั่ง โอ้น้ำเย็นดูสบายมากเลยค่ะ ดูบันไดสิคะเพื่อนๆเขาก็จะทำให้สองพักเลยนะคะมีพักแรกนะคะลงมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นที่กางเต็นท์ส่วนอีกพักหนึ่งนะคะก็จะลงไปที่ท่าน้ำเลยเรียกว่าสะดวกสบายจริงๆโอ้โหเจ้าของนี่เขาแบบ จัดให้เราเต็มที่เลยนะเพื่อนๆ ขึ้นมาก็เจอหญ้านุ่มๆเจอต้นไม้ร่มๆโอ้โหมัน อะไรกันเนี่ย ห้องน้ำที่นี่นะคะเดี๋ยวเจ๊หวึ่งเนี่ยจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูจะมีสองฟากเลยค่ะหญิงกับชายค่ะแต่เจ๊หวึ่งจะพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำหญิงนะคะว่ามัน work ขนาดไหนค่ะตามเจ๊หวึ่งมาเลย นี่ค่ะ พอมาถึงนะคะเราก็เห็นซักล้างก่อนเลยอยู่หน้าห้องน้ำค่ะแบบสัดส่วนนะคะแบ่งสองฝั่งเลยนะคะนี่และตรงกลางเนี่ยเป็นที่ทิ้งเศษอาหารนะคะห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนี่จะเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ ห้องน้ำเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็จะมีหกห้องค่ะและที่สำคัญนะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะแบบเราไม่ต้องกลัวหนาวกันเลยนะและแบบเป็นสัดส่วนค่ะเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ก็จะแบ่งเป็นสามห้องแรกนะคะและอีกสามห้องท้ายเนี่ยก็จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะแบบสะดวกสบายกันเลยทีเดียวและดูค่ะนี่อ่างล้างหน้าค่ะไม่ต้องแย่งกันล้างเลยนะคะมีหกห้องอ่างล้างหน้าก็มีหกอ่างเหมือนกันนะคะโหแบบสะดวกสบายกันเลยทีเดียวค่ะ อืมหญ้านุ่มๆนะคะนั่งก็นุ่มนอนก็นุ่มสบายสบายค่ะและก็เจ้าของสวนเนี่ยนะคะเขาก็บอกเจ๊หวึ่งมาเลยค่ะว่าโปรโมชั่นของที่นี่นะคะมีให้อีกนะคะก็เด็กอายุต่ำกว่าสิบขวบนะคะเข้าฟรีค่ะและผู้ใหญ่นะคะที่สูงอายุนะคะประมาณอายุหกสิบห้าขึ้นไปนะคะก็เข้าฟรีค่ะเพราะว่าเขาอยากจะให้เราอะพาปู่ย่าตายายพ่อแม่มานะคะแบบสนับสนุนให้เราพามาเขาไม่คิดตังค์เลยทีเดียวนะคะและส่วนเรื่องอาหารการกินของที่นี่นะคะเพื่อนๆก็ไม่มีบริการค่ะแต่เขาจะมีครัวค่ะครัวปรีชาค่ะเป็นเจ้าของเดียวกับที่ลานกางเต็นท์เนี่ยนะคะเราสามารถโทรสั่งนะคะอยู่หน้าปากซอยนี่เองและเขาก็จะ delivery มาส่งเพื่อนๆถึงที่นี่เลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะทำกับข้าวหรือไม่อยากทำอาหารก็โทรสั่งได้เลยแล้วก็ยังไม่พอนะคะมีหมูกระทะอีกค่ะหมูกระทะนี่เบอร์โทรติดเอาไว้เลยนะคะก็สั่งมาทานได้ที่นี่เลยนะคะรับรองไม่อดค่ะ เพื่อนๆคะกลางวันเนี่ยนะคะว่าสวยแล้วนะคะกลางคืนเนี่ยโอ้โห มีไฮไลท์ค่ะ ไฟนี่ระยิบระยับนะด้วยแสงสีเหลืองค่ะเรียกว่าเจ้าของนี่อัดเลยค่ะคุณภาพครับจอแบบไม่กลัวเปลืองไฟกันเลยทีเดียวค่ะเราจะได้เห็นมุมที่คลาสสิกคลาสสิกอีกนะคะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่เจ๊หวึ่งแบบชอบมากๆเลยตอนกลางคืนนะคะไม่อยากนอนเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าแสงไฟนี่มันแบบเหมือนโอ้โหมีอะไรที่แบบว่ามันคลาสสิกจริงๆค่ะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาสัมผัสกันนะคะ สวยทั้งกลางวัน สวยทั้งกลางคืน โอ้โหแม่เจ้า แม่เจ๊หวึ่งเนี่ยนอนที่นี่นะคะเพื่อนๆก็ต้องให้เข้าบรรยากาศแคมปิ้งกันสักนิดนึงค่ะเจ๊หวึ่งก็มีเมนูเด็ดเมนูด่วนซึ่งเจ๊หวึ่งก็เคยยังไม่เคย <laughs> ยังไม่เคยทำนะคะแล้วก็ ทีมงานแนะนำค่ะบอกว่าเมนูนี้เนี่ยอร่อยมากต้องให้เจ๊หวึ่งเนี่ยกินให้ได้ค่ะ เป๊ะซะลาวปลาขอใหญ่ <laughs> โอ้โหเมนูนี้ถ้าจะเด็ดนะเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยตามเจ๊หวึ่งมาเลยเดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมาชิมกันด้วยกันเลยนะคะเมนูนี้นะคะเพื่อนๆเจ๊หวึ่งบอกเลยว่าถือว่าเป็นเมนูสุขภาพเลยนะคะเพราะว่าเป็นปลาเป็นผักค่ะไม่มีไขมันนะคะถ้าเจ๊หวึ่งนี่ทำแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากลองเอาไปทำดูนี่ได้นะคะเจ๊หวึ่งไม่หวงสูตรค่ะแต่มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะก็ใส่ซีอิ๊วนะคะเนี่ยหมักไม่ต้องเยอะหรอกค่ะเนี่ยหมักให้มันพอแบบว่ามีรสชาตินิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเรามีน้ำจิ้ม แล้วเราก็ใส่พวกประมาณรสดีนิดนึงในตัวปลานะคะ นิดเดียว แล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะ ขอมือเลยนะเพื่อน เนี่ยค่ะก็วางปลาง่ายๆเนี่ยค่ะเมนูนี้ง่ายค่ะแล้วก็ เพื่อสุขภาพด้วย นี่ค่ะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้นะคะใส่ลงไปเลยเยอะๆค่ะผักบ้านเราเองนะคะช่วยจะได้ดับคาวจะได้หอมๆ เอาสิใส่เข้าไปเยอะๆไม่หอมให้มันรู้ไป เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหม้อเลยนั่นไงล่ะหอมฉลุยตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยไหมล่ะ นี่เป็นวัตถุดิบที่เราจะใส่เป็นแบบว่าสูตรเด็ดเลยนะของเนี่ย อ่าเขาเรียกแป๊ะซะลาวนะน้ำจิ้มนะคะนี่คือนี่พริกแห้งนะคะล้างเรียบร้อย เกลือกระเทียมถั่วตัดถั่ว แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บแล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเราจะใช้น้ำซุปใส่เข้าไปในน้ำจิ้มเราด้วยนะเพื่อนๆแต่น้ำซุปเนี่ยมาจากน้ำที่เรานึ่งปลาเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเจ๊หวึ่งเนี่ย จะเอาน้ำซุปใส่เลยนะหอมมากเลยหอมตะไคร้มากเลยค่ะเนี่ย ตักไปเลยนะคะเนี่ยใส่เข้าไปตามปริมาณพอเหมาะนะคะที่เราต้องการนะคะอย่าใส่เยอะมากไปนะคะ ใส่เยอะมากเดี๋ยวมันจะจกเจกพอแล้วค่ะ หอมมาก นี่ก็คือเคล็ดลับอีกเคล็ดหนึ่งค่ะ หอมจริงๆ ค่ะเนี่ยหอมมากเลยหอมตะไคร้มาก อ่านี่อันนี้ยิ่งเด็ดนะคะไข่อะทำให้มันโอ้โหมันจะอร่อยเวอร์ไปถึงไหนค่ะ แล้วก็ใส่ไข่เลยนะนี่บึ๋งบึ๋งลงไปเลย แล้วเราก็บุบุค่ะ ใครชอบละเอียดมากก็ โขกไปก่อนแต่เจ๊หวึ่งเนี่ยอยากให้มันแบบว่า พอประมาณนะนะคะไม่อยากให้ละเอียดมาก เดี๋ยวมันจะเละไป ก็บุบุเอา โอ้โหน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย เป็นตาแซ่บเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องซีมต้องซีมก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะชิมก่อนเนี่ยรสชาติก็จะเป็นแบบหวานมันเปรี้ยวนิดๆค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อือหือแม่นแล้วค่ะนี่รสนี้เลยค่ะหวานมันเปรี้ยวนิดๆโอเคเลยค่ะ แซ่บ แหลมแหลม มาเด้อมาเด้อมากินข้าวปลาน้ำกันเด้อ เป็นตาแซ่บเด้อเนาะบาดนี่ มาแอบดูปลาเจ๊หวึ่งกันดีกว่าหอมตะไคร้ใบมะกรูดมากอุ้ย ผักที่เราจะใช้เป็นเครื่องเคียงของแป๊ะซาลาวเนี่ยนะคะเพื่อนๆเราก็เลือกที่เราชอบเลยนะเราชอบกินอะไรแต่ก็จะมีหมวดหมู่ประมาณผักชีลาวเนี่ยค่ะแล้วก็ผักชีใบยาวแล้วก็ใบเนี่ยอันนี้ใบอะไรนะสะระแหน่ค่ะแล้วก็อันเนี้ยเจ๊หวึ่งเลือกเป็น ผักกาดหอมแบบที่ผักสลัดอะค่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเป็นผักกาดขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้นะคะแล้วก็เส้นค่ะต้องมีค่ะนี่เจ๊หวึ่งเลือกเป็นขนมจีน หรือเส้นหมี่ได้หมดเลยถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกมาแบบนั้นเลยค่ะผักเครื่องเคียงตามใจชอบเลยดีกว่าค่ะ เมนูวันนี้เนี่ยนะคะเจ๊หวึ่งนี่ก็เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเลยค่ะแล้วก็เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะเพราะว่าทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยมากค่ะต้องกินให้ได้ดิก่อนตาย <laughs> เจ๊หวึ่งก็เลยอยากจะลองดูค่ะว่ามันจะอร่อยจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเพื่อนๆกินตามเจ๊หวึ่งกันมาเลยนะเดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะบอกว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยเออ อ่ะขั้นตอนแรกเลยค่ะแล้วก็มีผักนะคะเนี่ย หยิบผักขึ้นมานะคะเนี่ย นะหลอกกินผักค่ะเนี่ย นะคะแล้วเราก็ใส่อะไรผักอยากอะไรก็ใส่ไปนะคะเนี่ยอย่างที่เรามีเนี่ยนะคะ ใส่ไปค่ะ โหอันนี้ก็อร่อยนะเจ๊หวึ่งก็ชอบนะอันนี้สะระแหน่ค่ะเนี่ย นะใส่เข้าไปค่ะที่สำคัญค่ะไม่ได้อย่าลืมปลาค่ะ โอ้โห นี่หอมๆนะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ ทานแป้งกันนิดนึง นี่ค่ะ ขนมจีน หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะใส่เส้นหมี่ก็ได้นะ น้ำจิ้มนะคะ นี่ที่เจ๊หวึ่งทำไว้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ หวานมัน เปรี้ยวนิดๆนี่ห่อแล้วค่ะห่อแล้วค่ะห่อแล้ว ค่ะ แล้วก็ทานเลยนะ เนี่ย อือหือ อือหือ อื้อหือรสชาตินี่อร่อยจริงๆเพื่อนๆ โอ้ยต้องกลับไปทำอีกหลายๆครั้งแล้วค่ะ ครั้งเดียวไม่พอก่อนตายนี่ต้องกินให้ได้หลายๆรอบ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะต้องไปทำที่บ้านนะคะ แล้วเจ๊หวึ่งก็อยากจะบอกนะคะว่า อร่อยมากเลยแก เชื่อฉันนะแก อย่าลืมไปกินนะแก แซ่บอย่าให้ขาดตอน อืม